สวัสดีจ้า น้องมดรสริน วันนี้จะพามาเดินตลาดนัด คนเยอะมาก นี่ของหมักของดอง เอาลูกเดิน
100 เลยจ้า
สามอัน 100 โอ้โห ดู แว่นตาก็มี นี่อะไร ของใช้กิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินเข้ามาข้างใน นุ่มๆ เสื้อใน โอ้ เสื้อตัวละ 100 กางเกง
หมดแล้ว ไอ้กลับก่อนเราแล้วอะ เรายังตำขึ้นไม่หมดเลย
ซื้อหาอะไรกิน
ว่ามันจะสั่งของได้ปกติไหมอะ
ไกลมาแล้วเหรอครับ ได้อยู่ ได้อยู่
มันอยู่ไม่ได้เขตในมากใช่ไหม
คนเยอะมากร้าน ร้านทองก็มี
กี่บาท
มีทองด้วย
กี่บาท ทอง กี่บาทเดียว
เออ นี่อะไร
เอาอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณนะลูก ขอบคุณนะจ้าลูก ขอบคุณนะ ลงน้ำมันหน่อย
ของใช้ ว้า ถั่วอีหยัง ถั่วอีหยังคือเป็นสีนี้
แหกเลย แหกเลยเร็ว แหกเลยครับ
นี่ของใช้
สนใจสอบถาม
เสื้อกี
ติด
เข้าอีกแล้ว เหรียญบาทแล้วจ้า เก่าๆ
เสื้อสงกรานต์
บริการติดฟิล์มมือถือราคาถูก
ฟิล์มมือถือ
เต็มจอ 80
เอียงอ่ะ
สายชาร์จของแท้ 50 บาททุกรุ่น
อ่ะ เดิน
ฮะ
เดิน ต้องอัดคลิปไว้พร้อมนะ คลิปติดผม น้ำหอม
จะซื้อนะเนี่ย ไม่ใช่จะไม่ซื้อ จะซื้ออยู่
เราจะเดินไปไหนกัน ไปเดินฝั่งโน้น ทางนี้ไม่มีกับข้าวเลย ทางนี้ไม่มีกับข้าวเลย นู่นเดินไปสุดๆ นี่ โอ้ย ของเยอะแยะเลย ของเล่นก็มี เสื้อผ้าก็มี โอ้
แม่
ว้าย เดี๋ยวไปอีกรอบนึงก่อน อันนี้มีแต่เสื้อผ้า โอ้ย สุดพุ้น แถวนี้มีแต่เสื้อผ้า ไปสุดนู่นมีไหม เสื้อผ้าไป พาย่างเบิ่งตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัดมวกเหล็ก ตลาดนัดมวกเหล็กนี่เป็นของ
จ้าเจ๊ 120 แค่ 100 หนึ่งใช่ไหม
เต็มเลย อันนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์ วันเสาร์ รองเท้า ปะ เฮาลัดไปทางนี้เป็นหยังล่ะ บ่สุดดอก เดินบ่สุดดอก พู้นสุดทางพุ้นนะ ไป นี่เลย
กี่บาทอะ
วันนี้โทรศัพท์
กี่บาท
โทรศัพท์ก็มีขายนะคะ ไม่รู้ไหน
อันนี้ 200
เคสโทรศัพท์ อย่าไปจับ
อ๋อ เดี๋ยวเครื่องหน่อยพี่
ไก่ทอดก็มี ข้าวเหนียว 2 ชิ้น 25
แม่
เอาหมูปิ้งไหม ซื้อหมูปิ้งก่อน
ไม่รู้ดิ หนูกลัวมันออกตั้งแต่วันศุกร์ 10 บาทค่ะ อันนี้ 5 อันเดียวเหรอคะ
หนูเอาอีกบ่ หนูอีกบ่
ไออันนึงไหม อยากกินอะไร เอาล่างๆ ลูก จะได้ไม่ร้อนมาก กินได้เลย
ร้อนเหมือนกัน อุ้ย
ก็ยังร้อนเหมือนเดิมเหรอ ร้อนหมดทุกอันเลย เอาถือแกว่ง
ได้เลย ไป หนูมาเดินทางนี้ หนูถือเอาไก่ เออ อันนี้ กางเกง
มันก็ยังร้อนอยู่ดี
เหรอ เสื้อขาว โอ้ แถวนี้มีแต่เสื้อผ้า บัว ว้าว งามแท้ งามแท้ ซื้อไปปลูกบ้านนี่ ซื้อไปปลูกบ้านนี่นะ แถวนี้มีแต่ร้านขายเสื้อผ้าข้างใน
เรื่องเรียนเนี่ย จะเรียนเนี่ย จะสอบอีกครับ
อันนี้ขาย กินบ่
ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณจ้า
อิหยังนี่ ปั้นโหน่งเหน่ง มันคืออะไร โอ้ มันเป็นแป้ง มันเป็นแป้ง วันนี้สตรอเบอรี่ไม่มีเลย สงสัยหมดแล้ว ร้านขายนาฬิกา รองเท้า โอ้ เลือกได้เลยนี่
40 บาทเลยนะครับ นะครับพี่
ไปลูกเดิน ร้านขายรองเท้า เยอะแยะเลยคุณ กองกันจนเพื่อนเลย ไปเดิน เลือกซื้อเลือกหากันได้เลย ไปเดินดีๆ โอ้ ปลาหมึกก็มีนะคะ
เขียนบิลหรือว่าเขียนราคา
ไปดูร้านผลไม้ร้านนี้ก่อน มีอะไรมั่ง <coughs> เย็นแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่ร้าน
110 บาท
ซื้อมะม่วงก่อน
เหลือให้ 10 บาท
หนูกินไหมนี่ กินไหมผัดไทย กินไหม
ได้ของครบยัง
ไป ไป เดิน เดิน เดินมา เฮ้ย ได้มะม่วง 2 โล ทำ นี่ปลาเนี่ย ซื้อปลาไปเฮ็ดให้กินก็ได้ เขียงก็มีคุณ
ซื้อลูกเปรี้ยว
เดี๋ยว <laughs> เบิ่งดิ เบิ่งดิ <laughs> จบตลาดนัด